โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox แบบ Brookhaven ปล้นบ้านคนกันอีกแล้วนั่นเองวู้ <coughs> ซึ่งวันนี้นะคะผมก็จะมาลงคนเดียวนะครับทุกคนเพราะไม่มีเพื่อนลงด้วยนะจริงๆก็อยากลงคนเดียวแล้วแหละ ก็มาเจอซื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้ผมในคลิปต่อไปนี้เนาะผ่านมาก็ไปดูกันเลยเฮ้ยวันนี้ผมดูซึมๆแบบผมไปดูอนิเมะอนิเมะหนึ่งมาแม่งมันต้องแยกจากกันอีกแล้ว ผมไม่ค่อยชอบสิ่งที่มันแบบ ต้องแยกจากกันนะ เศร้าอะ ดูแล้วมันเศร้าอะ <coughs> เอ้ยมันชีวิตจริงไม่ใช่การ์ตูน ตบหน้าตัวเองมีหนึ่งทีเลย มาหลังนี้ไม่มีคนอยู่ ขอถอนคำพูดขอถอนคำพูดขอถอนคำพูดเต็มเลยเต็มเลย เนี่ยแล้วตึง แล้วผมตึงแล้วผมตึงแล้วผมมาตึงล้านี่เนี่ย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  เนี่ย เนี่ยเนี่ยแล้วตึง ประกาศคนหายครีม หายก็หายไปเลย เราไม่แคร์อยู่แล้ว เออ จอบอยู่เนี่ย นี่หยิบจอบมา ปึ๊บปึ๊บ ขุดขุดขุด ไม่แน่ใจว่าเขาใช่เจ้าของบ้านหรือเปล่านะเฮ้ย เฮ้ย ไร เนี่ยฮะฮะฮะ แพรว เอือ มีใครโสดอยู่ไหม มี <laughs> หยอกจอกไปหยอกจอก แต่ไม่โสด อยากมีแฟนโอ้ยตายแล้ว หยุด ใครมันบอกหยุดวะ ทำไมล่ะมีเพื่อนกับ กับสองคน ตุดจีน ตื้อดึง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  ดื้อ บอกเขาดื้อ เอ้า เอ้า ยังไม่ทำอะไรเลย What the hell มายืนหน้าบ้านเฉยๆแม่งก็เตะออกเลยเหรอ ยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่ทำอะไรเลย แบนทำมือนี่ ยังไม่ทำอะไรเลยแม่งเอ้ยผมยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่ทำอะไรเลย อ๋อ โทษ <laughs> เออ เออ ทำไมคนส่วนใหญ่เขาพิมพ์โทษแบบนี้วะ ขี้เกียจเปล่า ปลายาว เจ้าหญิง เจ้าหญิง ปลาวาฬเจ้าหญิง เจ้าหญิง โอ้ย ได้บ้านคุณผมเว้นไว้ให้ก็ได้ แต่บ้านหลังอื่นผมไม่เว้นนะ เข้าได้สักที เข้ายากยาก เออ หรือว่าเราไม่ดีเองวะ เราเล่นไม่ดีกว่าวะ ระเบิดตู้มได้เงินมาแล้ว เอาเงินมา เอาเงินมา หยิบเงินไม่ได้ เออ บัก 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 นอน บนนะ มันบักอ่ะ อ้าว เจอบักของแท้เลย ไม่ ไม่ได้เงินแล้วแหว แม่งเอ้ย ไม่ได้เงินเลยอ่ะ โอ้ย แม่งบักอ่ะ หลังนี้ก็มีอีก เพิ่งสร้างเลย เปิดประตูเข้าไป เอ้ย เร็วๆรีบเข้า โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กระโดด กระโดด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ อะไรครับเนี่ย เพื่อนจอยเข้ามา เราเล่น Brookhaven แป๊บเดียวไม่ได้เลย แม่ ไอเราก็ไม่ได้ติด Brookhaven อะไรขนาดนั้น โหแล้วมันปิดบ้านแบบนี้ใครจะออกได้วะ อืม อุ๊ย ลูกป้าดิว ชื่อคุ้นๆเหมือนเพื่อนผมเลย เฮ้ยแล้วตู้เซฟบ้านหลังนี้มันอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ย บ้านอย่างสวย ตู้เซฟก็น่าจะไม่ได้หายากหรอกมั้ง อืมเดี๋ยวเราก็ไม่เคยมาบ้านหลังนี้ซะด้วย อะไรวะเนี่ย อืม อืม ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ล่ะ ห้องน้ำยังไม่มีได้ยังไง อุ้ย ชั้นด่านฟ้า โคตรสวย สวยรวยกว่าเดิม มันมีกี่ชั้นเนี่ย อ๋อ สามชั้น ไหนอะ ห้องมันก็หมดแล้วนะ ตู้เซฟไม่มีหรอ เออ มันไม่มีปะ อืม ไอเราก็ขี้เกียจมาหาไง เพราะว่ามันจะเสียเวลานะครับทุกคน โอ้โห แม่ง เมื่อกี้ อ่า เห็นเต็มเต็มตาเลยเจ้าของบ้านแม่งอยู่นี่ แม่งยังเรายังอันนี้อยู่ เออ ขอโทษ เอ้ย ไปเร็ว ฉันขอรักเธอหน่อยได้ไหม เซิร์ฟนี่มันอะไรกันเนี่ย มีแต่คนหวานกัน ออกมาได้แหละ ดื้อ อืม วิ นอวลิน เอ้ย ใช่ปะวะ ไม่รู้อะ อ่านมั่วไปงั้นแหละ หาแฟน อืม อายุเท่าไหร่ก่อน เดี๋ยวบ้านหลังเนี้ยมันก็เหมือนกัน อุ้ย เจ้าของบ้าน เดี๋ยวเราผมขออนุญาตดูก่อนนะ ถ้าไม่ดูแล้วเราจะมาคุยกับผู้หญิงคนนี้กันนะ มีไหม มีบ้านไหม โอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรปะวะ บ้านแม่งติดอะไรก็ไม่รู้ เอ้ย รถดีเฮ้ย มา งั้นเราจะมาเราคุยกับคนนี้ดู เขาหาแฟนเนี่ย โอ้แบต นี่ โสดไง อืมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีแฟนแล้วเหรอ บอกอยู่ไทยบ้านว่า ครับ ดีครับ ดูนะ ทิ้งไป ไหลป้า E X E นะ แล้วทำไงต่อวะ ไม่มีไร ครับ ทักเฉยๆ จริงนะวะ ไม่มีอะไรครับทักเฉยๆ โอ้โหแม่งทักแม่งเป็นดอเด็กอีก ทุกคนก็ไม่ดูเลย นี่ไง นารานารา หืม อะไรอ่ะ เอ้า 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 แบนผมทำไม อะไรเนี่ย โดนแบน เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นในสปีกเกอร์ มาแบนผมทำไมอ่ะผมยังไม่ทำอะไรเลย โลกทำแบบนี้ได้ไหม แบนเราทำไม เออ แบนทำไมอ่ะ ยังไม่ทำอะไรเลยทุกคนเป็นพยานได้ใช่ไหม เออผมยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะแบนผมอ่ะ อืมยังไม่ทำอะไรเลย โอ้โห ลงว่ะ เฮ้ยเซิร์ฟนี่มันอยู่ยากจริงๆเว้ย แม่งเอ้ย โอ้หวัดดีเจทัชสปีกเกอร์แมนนอนคอยอ ดูทรงน่าจะว่าวบ่รู้เรื่อง มาเลย เราเป็นคนดี มีวินัย ปล้นบ้านคนไปละบ๊ายบาย อ่ะแล้วไม่สนใจเราเลยอ่ะ นายสนใจเราหน่อยสิแต่ท่านสปีกเกอร์แมน โดนควบคุมเดี๋ยวมีไม่เห็นมีตัวอยู่ข้างหลังเลยอ่ะโอ้ปลอมปลอม ปลอมปลอมปลอมไปละปลอม ไร้สาระมานานแล้วมามาปิดคลิปไปดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนผมยังอยู่ไหมเนี่ย เห็นจอยมาด้วยไงเมื่อกี้ ปึ๊บ ไหนเอ้ยอยู่ไหนเอ้ย ไม่ใช่ว่าออกไปแล้วนะ แล้วประเด็นคือผู้หญิงคนนั้นแบนเราทำไม ออกมาแล้ว เรายังไม่ทำอะไรเลย ก็แบนเราแล้ว เธอรักฉันไหม ฉันน่ารักนะ ฉันรักเธอ ทำไมเธอบอกว่าฉันอยากให้เธอทำ ทำไมเธอไม่เปิดประตูให้ฉัน อะไรวะ ห้องนอนลูกฉัน นี่แม่ อืม เจ้าคุณ วิ่งไปก็เหนื่อยเปล่าๆเราเอง ปิดคลิปกันดีกว่านะครับทุกคน เซิร์ฟนี้เหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่อง โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เต็มตัวไปหมดเลย ผมเห็นตั้งแต่ตั้งแต่ผมเข้าเซิร์ฟมาแล้วนะ นี่มันอะไรเนี่ย เขาไปหามาจากไหนเนี่ย เยอะแยะมากมาย งอ ไปหามาจากไหนวะ เนี่ยที่มันเป็นผ้าพื้นบ้านเนี่ยมันไปหาจากไหนวะ โอ้นี่ไม่ใช่ อยากดูจริงๆไปหาจากไหน หาจากนี้เนี้ยปากไม่มี มาไปคลิปกันดีกว่านะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ให้ผมนำคลิปต่อไปนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้โห เยบี เยบี เยเบ ไปละจุ๊บมั่ว